สวัสดีครับวันนี้ตายายสายลุย หาเห็ดอีกคือเก่าพี่น้อง หมาอยู่
มันให้หน่อยดู
เด้อ
หมาอยู่ไหน
วังน้ำเขียว
อ่าโอเค เห็ดอะไร
น่าจะเห็ดแป้ง
นี่ก็ได้
น่าจะเห็ดแป้งพี่น้องี
น่
นี่ตุ้มนึง
เอาอันนั้น เฮ้ยเห็ดไข่เห็ดไข่ เห็ดฉัน
อันนี้เห็ดอันนี้เห็ดไข่
ไม่ใช่เห็ดฉันนี่ เห็ดไข่เห็ดไข่คนเต็มป่าเลยพี่น้อง
มาเบิ่งเด้อมื้อนี้สิหมานบ่พี่น้องเอ้ย
เออมันนี่จิมานไหม มาดูกันจ้าตายายสายลุย ใครเข้ามาแล้วก็ช่วยติดตามด้วยเด้อจ้าเด้อให้กำลังใจตากับยายดูป่า
ดูป่าเนาะ
ป่านาหาไหมพี่น้อง ที่วังน้ำเขียวจ้า แต่วันนี้ก็ตามรถเข้ามาเนาะ ไม้ที่มาครั้งแรกจ้าคอยดูนะจ้ะว่าตายายจะหมานไหมเด้อจ้ามาลุ้นไปด้วยกันจ้าขอบคุณค่ะ นี่มาเจอแล้ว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 
โอ้โห
โอ้ยพี่น้อง นี่ เห็ดไข่ยักษ์ เห็ดไข่
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ของใครล่ะพี่น้อง ของใครก็มาเอาเด้อโอ้ย ว้าวตื่นเต้นคัก ว้ายเท่านาเลย
นี่เห็ดไข่เห็ดไข่
ดูดูโอ้ยป่าลงโจ้งเลยพี่น้องเดี๋ยวไปดูกันต่อจ้า อ้าวนี่เจอเห็ด แดง เห็ดแดงก็เอาเด้อจ้า เฮ้ย ทำไมเจออะไรเนาะ
เห็ดทานเห็ดทาน
ไหน โอ้ย เห็ดทานเห็ดทาน นี่หาอีกหาอีก
มันมีอยู่สองดอก
นี่นี่ เจอแล้วจ้าวันนี้เนาะ วันนี้ดูในป่าบรรยากาศเด้อพี่น้อง ป่าพิษแต่ไม่สูงจ้า
นี่เห็ดทานพี่นี่
อ๋อเห็ดทานห้อย
นี่เห็ดแปลกพี่น้อง
โอ้โห อ้าว
นี
มันมัน
่
มันละจ้า
นี่ดอกนึงเห็ดทาน
ไหนโอ้ย
สองดอก
เหยียบนี่นี่นี่
อืมนี่
อืม
นี่
เดี๋ยวจะเหยียบแล่ไม่เห็น
หน่อยโหดเนาะ
<laughs> นี่ดอกหนึ่ง เห็ดอะไรดิโอ้ยเมี่ยนสู้แล้วนี่เห็ดแป้งหรือเปล่า โอ้ยมันสู้แล้ว
ไล่ไล่
นี่ แม่นไหม
แม่น
มันจะใช้ได้ไหมนี่เอาไปก่อน
เอาไปโลดเอาไป
เอาไปก่อน <laughs>
หลายมัน
ไหนดูสิว้าวนี่ นี่
เบิ่งขาวจุนพูนอยู่นี้
อันนี้น่าแกเจอดอกเด้อจ้า ไม่ใช่ของยายมุนดอก
มีสองอัน
นี่นะ ดอกงามๆเลย
แอด งามงามอ่อน
นี่ ดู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  ว้าวโอ้แกได้ครึ่งตะกร้าแล้ว เวิดตาดีแท้ๆไหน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  นี่อุ้ยดอกยังงาม
สองดอก
โอ้ยอยู่ทางใต้
เอาแท้
นี่ ดอกงามๆเลยพี่น้อง
เพื่อนแม่ไปแย่งเพื่อนแม่
นี่โอ้ยได้ได้ได้โอ้ดอกยังงาม
โอ้หมุน
นี่ก็จะเต็มตะกร้าเลยพี่น้องเอ้ย
หากินเก่ามันยังเห็นเนาะ คอยหา
อ้าวนี่ หลายคนเด้อจ้าเด้อที่มาวันนี้เด้อ ฝาก กดติดตามตายายสายลุยด้วยเด้อจ้า ขอบคุณค่ะแล้วเจอกันใหม่ ในคลิปหน้าเพื่อเป็นกำลังใจให้ตายายสายลุยด้วยจ้า